สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Nitsayas Kanal ค่ะ วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยค่ะเพื่อนๆ นิดก็เพิ่งจะได้มีโอกาสออกมาเดินข้างนอก ณ ตอนนี้เวลาอยู่ที่ 18 นาฬิกานะคะ มันก็ดูครึ้มๆหน่อยนะ ว่าฝนตกทั้งวันเลยค่ะ หาดตรงนี้นะ นิดก็เคยมาบ่อยครั้งนะคะ เพราะว่ามันอยู่ไม่ไกลบ้านเนาะ ผู้คนจะออกมาอาบแดดเต็มเลยค่ะ วันนี้โล่งเลยนะคะ ไม่มีใครเลยค่ะ เพราะว่าฝนมันตกนะคะ ฝนเพิ่งหยุดค่ะ เด็กๆก็จะมากระโดดตรงที่กระโดดน้ำตรงโน้นนะคะ สูงๆ น้ำใสดี น้ำอุ่นอยู่นะคะ เพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าร้อนเนาะ มันก็เลยน้ำไม่เย็นเท่าไหร่ ฝั่งด้านนู้นก็จะเป็นเรือที่เขาขับเที่ยวกันนะคะ สะพานเดินข้ามไป มานั่งเล่นค่ะ เดินนิดหน่อย อากาศดีดี สดชื่นมากเลยค่ะ นกเริ่มบินแล้ว ถ้าเราหว่านขนมไปนี่นกมาเต็มเลยค่ะเนี่ย ไปเดินเที่ยวกันค่ะ เดี๋ยวนิดพาไปเที่ยวนะคะ ก็จะมีคนมาว่ายน้ำเล่นกันนะคะ ว่ายน้ำเที่ยวกัน ฝั่งด้านนู้น มันก็จะทะเลมันก็จะติดติดกันนะคะ เนี่ยเป็นเกาะเกาะรอบไปเลย บ้านนี้จะอยู่ฝั่งด้านนู้นค่ะ ไหนนะมือฝั่งนู้นนะคะ ถ้าเราเดินไปเรื่อยๆนะคะ นิดจำไม่ได้ว่ามันชื่อเกาะอะไร มันจะอยู่อีกฝั่งด้านหนึ่งค่ะ ข้ามไปอีกนิดนึง เกาะตรงนู้นจะเป็นเกาะแบบ นิดจำชื่อไม่ได้ ต้องถามสามีลืมนะคะ เกาะนั้นก็คือเขาจะไม่ใส่เสื้อผ้านะคะ เปลือยกายเล่นน้ำกันค่ะ แต่ว่าเขาก็ไม่ให้ถ่ายรูปนะคะ นิดเคยปั่นจักรยานไปเที่ยว แต่นิดยังไม่เคยไปดูตอนหน้าซัมเมอร์ที่เขามีจัดแบบว่าเหมือนจัดหาด ถ้าใครจะเข้าไปก็คือต้องถอดเสื้อผ้าหมดเลยนะคะ เหมือนเปลือยกายอะค่ะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายเนาะ เดินตรงเตงตรงเตงกันเลยล่ะค่ะ ทั้งคนเฒ่าคนแก่คนหนุ่มคนสาวนะคะ ที่นี่เขาก็จะไม่อายเหมือนบ้านเรานะ มันเป็นเรื่องธรรมดา ร่างกายเนาะแต่ถ้าบ้านเรามันก็ไม่ได้อีกละค่ะ วัฒนธรรมมันไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ อย่างที่นี่เรามาใส่ชุดว่ายน้ำเล่นมันก็ถือเป็นเรื่องธรรมดา แต่พ่อแม่พี่น้องบ้านเรานะคะ ถ้าเกิดเห็นนะ โอ้โหดราม่า โดนเลี้ยงมาอย่างดีแล้วจะมาทำอย่างนี้คือ เขาไม่เข้าใจวัฒนธรรมนะคะ จะให้เรามาใส่ผ้าถุงเล่นน้ำมันก็ไม่ได้นะคะ ที่นี่เมืองฝรั่งเนาะเดี๋ยวเขาก็หัวเราะเยาะเหมือน เราไปหัวเราะเยาะเขาอะค่ะ เขียวชอุ่มเลยค่ะ มันก็สวยไปอีกแบบนะคะ ถ้าหน้าหนาวตรงนี้ก็จะเป็นน้ำแข็งหมดเลย ก็มาเล่นเจ็ตสกีกัน เขาก็เอาไว้สำหรับออกกำลังกายนะคะเนี่ย ก็มาวิ่งออกกำลังกายอย่างนี้นะคะ เขาทำทางแบบว่าดีมากเลยค่ะ เดินไปอีกไกลๆตรงนู้นก็จะมีสนามฟุตบอล มีที่ training ออกกำลังกายนะคะ ไม่ได้ใช้ไม้เซลฟี่มาถือเอา ภาพมันอาจจะสั่นๆบ้างนะคะ ที่บ้านก็มีนะวอลเลย์บอลน่ะ จะเอามาเล่นแต่ว่าไม่ได้เล่นนานแล้วมันก็จะเจ็บแขนเนาะ จะเสิร์ฟผ่านหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะเนี่ย ฝั่งนู้นก็เป็นถนนนะคะรถวิ่ง หญ้าสีเขียวๆ แล้วก็ถนน ตัดผ่านสวยดีค่ะเพื่อนๆ เขาเล่นอะไรกันนู้นตรงนู้นเด็กๆนะคะ ค่ะเดินไปอีกข้างใน นิดนึงก็จะมีเครื่องเล่นออกกำลังกายนะคะ เพื่อนๆเขาก็จะตั้งไว้ให้สำหรับใครที่จะ training เหมือนเป็นพวกยิมนาสติกอะค่ะ โหนบาร์อะไรอย่างเงี้ย นี่นะคะเพื่อนๆชื่อเกาะ kalvøya Kalvøya ก็จะมีบอกนะคะ มีอุปกรณ์การเล่น หนึ่ง สอง สาม มีทั้งหมดกี่ชนิดเนี่ย 10 กว่าชนิดนะคะ แล้วก็จะมีวิธีการเล่นนะคะ เล่นแบบไหน เล่นท่าไหนเนี่ย training นะคะ นิดก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ ก็จะมืดๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้มันครึ้มๆ เพราะว่าปกติถ้าเกิดมันไม่มีฝน มันก็ยังไม่มืดนะคะ ช่วงเวลาเนี้ย เขาก็จะมีพวกเล่นบาร์โหนบาร์อะไรเนี่ยค่ะ ดีๆ ออกกำลังกายอยู่กับธรรมชาตินะคะ ที่นี่เขาก็จะทำให้อย่างนี้นะคะ ดูคนจะสาธิต แก่แล้วจะโหนได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ขึ้นอยู่นะคะ To, tre, fire, fem, seks, sju, åtte, ni, 10 โอ้ ไม่ขึ้นนะคะ ได้แค่เก้าครั้งเองค่ะ โอ้โห แก่แล้วก็อย่างนี้นะคะ แต่เลข 9 เป็นเลขที่ดีนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะมีบาร์ เขาเรียกบาร์ไหมอะ โหนบาร์เนาะ ก็จะมีเป็นจุดเป็นจุดนะคะ แล้วข้างหน้าเขาก็จะบอกว่าเล่นยังไง เล่นแบบไหน ส่วนมากเขาก็จะมา train เอากล้ามเนื้อกันนะคะ เนี่ยเขาก็จะทำไว้ให้แบบถาวรเลยนะคะเนี่ย อยู่ใต้ต้นไม้บรรยากาศดีนะคะ ใครสายออกกำลังกายนะคะ นี่ก็โหนไม่เป็นหรอกค่ะ <laughs> สามีก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย ร่างกายไม่ firm ค่ะ ไม่ได้เลย พอได้อยู่นะ อย่าเสียฟอร์มเด้อ อายเขา <laughs> 1 จุด 2 จุด 3 จุดนะคะเนี่ย ไม่รู้หรอกว่าโหนยังไงนะ แต่ว่ามาให้เพื่อนๆดู ถ้าเป็นบ้านเราใช่ไหมคะ เขาก็จะไม่มาออกกลางแจ้งอย่างนี้นะ นิดคิดว่ามันน่าจะอยู่ในยิมนะ ถ้าเป็นแบบเนี้ย ที่นี่ก็ไม่มีนะคะ เวลาเขาจะเล่นยิมนาสติกหรืออะไรที่แบบว่าเกี่ยวกับพวกกล้ามเนื้อ เขาก็จะมีสถานที่แบบนี้ค่ะ ออกกำลังกายเนาะ อยู่กับธรรมชาตินะคะ อากาศบริสุทธิ์ มันก็จะแตกต่างกันกับเราอยู่ในห้องแล้วออกกำลังกายนะ ส่วนมากที่นี่ก็จะเน้นธรรมชาติค่ะเพื่อนๆ เดินออกไปดู เล่นเล่นเหนื่อยๆนะคะ ได้เหงื่อเราก็กระโดดลงน้ำเลยค่ะ เห็นไหม